รู้นะว่าถ้าไม่ลงทุน อนาคตก็อาจจะลำบาก แต่ก็ยังไม่ได้เริ่มสักที เพราะมัวแต่รอจังหวะที่ใช่ รอมีเงินก้อนใหญ่ รอนั่น รอนี่ สุดท้ายก็ไม่ได้ลงทุน แต่วันนี้เรามีวิธีที่ง่ายกว่านั้นมาแนะนำ นั่นก็คือการ DCA ค่ะ DCA หรือ Dollar Cost Averaging คือการลงทุนครั้งละเท่าๆกันในช่วงเวลาเดียวกันอย่างสม่ำเสมอ เช่นลงทุน 5,000 บาททุกเดือน หรือจะทุกๆ 3 เดือนก็ได้ ซึ่งข้อดีของการทำ DCA นะคะ คือมันจะช่วยเฉลี่ยต้นทุนให้เรา โดยไม่ต้องไปลุ้นว่าจะซื้อถูกหรือแพง แถมยังช่วยลดความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาดได้ด้วย ลองมาดูตัวอย่างง่ายๆกันนะคะ สมมติว่าเราจะ DCA หุ้นตัวหนึ่งเดือนละ 5,000 บาท เดือนแรกซื้อหุ้นที่ราคา 10 บาท เดือนต่อมาซื้อหุ้นได้ที่ราคา 5 บาท และเดือนต่อมาซื้อหุ้นที่ราคา 20 บาท ถ้าคิดเป็นต้นทุนเฉลี่ยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 8.57 บาทต่อหุ้น ดีกว่าเราไปทุ่มเงินก้อนเดียวซื้อตอนราคาแพง แล้วเสี่ยงจับจังหวะผิด ถ้าใครอยากเริ่ม DCA ก็ทำได้ง่ายๆ แค่ตั้งวันที่จะลงทุนไว้เลย และแบ่งเงินมาลงทุนให้เป็นนิสัย เช่นพอเงินเดือนออกปุ๊บ ก็แบ่งเงินมาลงทุน 10%ทันที DCA จึงเป็นวิธีที่เหมาะมากๆสำหรับมือใหม่ เพราะช่วยให้เราเริ่มลงทุนได้เลย โดยไม่ต้องรอมีเงินก้อนใหญ่ ไม่ต้องเครียดว่าช่วงนี้ควรลงทุนดีไหม และจะยิ่งดีถ้าเราวางแผนการลงทุนระยะยาว เพราะเราจะได้สะสมสินทรัพย์ไปเรื่อยๆ พร้อมกับสร้างวินัยในการลงทุน ฟังมาถึงตรงนี้อยากให้ลองแบ่งเงินก้อนเล็กๆมา DCA ทุกเดือน แล้วปล่อยให้เวลากับผลตอบแทนทบต้นทำงานให้เรา และคุณจะเห็นพลังของการ DCA ในระยะยาวค่ะ อย่าลืมกดติดตาม StashAway ไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเรามีเคล็ดลับการทำ DCA ที่อาจจะเซอร์ไพรส์คุณมาฝากกันค่ะ